นี่ แกจะเล่นมือถืออะไรกันนักกันหนาไม่คิดจะช่วยแม่ทำการทำงานบ้างเลยหรือไง
โอ๊ยแม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
บ่นสินี่แกโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆจะให้แม่คอยทำให้เหมือนเมื่อก่อนนี่มันไม่ได้นะ
รู้แล้วนะแม่ เดี๋ยวฉันก็ไปหางานทำเองแหละนี่ก็แค่ดูอะไรเพลินๆสักหน่อยนึง อ่ะแม่จะไปทำอะไรก็ไปสิ มาบ่นอะไรฉันนักหนาเนี่ยอู้
อ้าวไปไหนมาละชัย
ก็มาหาพี่นั่นแหละ มีเรื่องจะปรึกษาหน่อยเฮ้ย นี่พี่กำลังจะไปไหนเหรอ
จะเข้าสวนน่ะว่าแต่มาหาพี่จะปรึกษาเรื่องอะไรล่ะ
<laughs> พอดีฉันน่ะจะไปตั้งแผงขายผักในตลาด เห็นช่วงนี้ผักปลอดสารพิษราคามันดี แถมผักของเราก็เยอะ ทั้งของพี่ของฉันน่าจะขายได้ พี่สนใจร่วมกับฉันไหม
อืมก็ดีนะ จะได้มีช่องทางหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง
งั้นดีเลย เดี๋ยวฉันไปจองแผงก่อนนะ
เอาสิ
ไปละ
อุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะอุ้ยอันนี้สวยจัง ขอตังค์แม่ซื้อดีกว่าเอ้ยเอออันนี้คอลเลกชันใหม่แล้ว
จ๋า แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องอะไรแม่
แม่ว่าจะไปเปิดแผงขายผักกันนะชัย จะไปช่วยแม่ขายนะจะได้มีรายได้เพิ่มกัน
ไม่เอาหรอกแม่ตอนเนี้ยฉันก็กำลังหางานอยู่แต่พอฉันได้งานฉันก็ต้องไปทำงานที่อื่นอยู่ดีอ่ะ ขายพงขายผักอะไรล่ะฉันไม่เอาหรอกแม่
โอ้ยก็กว่าจะได้งานก็มาช่วยแม่ขายผักก่อนจะได้มีรายได้
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบอ่ะ
แกนี่นะมันไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะอาชีพขายผักมันไม่ดีตรงไหนมันเป็นอาชีพที่สุจริตแถมยังได้เงินด้วยยังช่วยแบ่งเบาแม่ได้อีก นี่ ถ้าไม่ช่วยแม่ตอนนี้แล้วจะไปช่วยแม่ตอนไหน แม่ก็แก่ลงเรื่อยๆนะลูก
โอ๊ยแม่นี่ขี้บ่นจังเลยอ่ะ พอเลยฉันไม่อยากจะฟังแม่ละไปดีกว่าคาน แม่ แม่ มีอะไรกินบ้างวันเนี้ย กับข้าวไม่มี แม่ ไปไหนเนี่ย แม่ แม่ แม่อยู่ไหนอะ ไปไหนของแม่วะ อ้าวโทรไม่ติดอีก ไปไหนนะแม่นะแม่ กับโค้งกับข้าวก็ไม่ทำไว้ให้กิน เราจะกินอะไรเนี่ย แม่ แม่อยู่ไหนอะแม่
จ๋า จ๋า เกิดเรื่องใหญ่แล้วจ๋า
มีอะไรกันนะชัยเสียงเอะอะโวยวายจัง
ก็แม่แกน่ะสิเป็นลมหมดสติอยู่ในสวน
ฮะ แล้วแม่เป็นอะไรหรือเปล่านะ
ตอนนี้มีคนพาส่งโรงพยาบาลแล้วแม่แกอยู่ในห้องฉุกเฉินฉันก็เลยรีบมาตามแกไปดูแม่แกเนี่ย
ได้ได้ได้
ไปเร็ว
แม่ มานะปะ
ตอนนี้คุณแม่คุณมีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบ ต้องทำการผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจ เพื่อให้หัวใจยังคงทำงานได้ปกติ และหลังจากผ่าตัดแล้ว คุณแม่คุณห้ามทำงานหนัก และต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ทานยาตามหมอสั่ง แล้วก็มาพบหมอตามนัดทุกครั้ง เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ยังไงก็ฝากคุณดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ
โอ๊ยแม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
บ่นสิ นี่แกโตแล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆ จะให้แม่คอยทำให้เหมือนเมื่อก่อนนี้มันไม่ได้นะ
รู้แล้วนะแม่ เดี๋ยวฉันก็ไปหางานทำเองแหละ นี่ก็แค่ดูอะไรเพลินๆสักหน่อยนึง เฮ้ย อ่ะแม่จะไปทำอะไรก็ไปสิ มาบ่นอะไรฉันนักหนาเนี่ยโอ้ ไหนอะ
จ๋า แม่มีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องอะไรอะแม่
แม่ว่าจะไปเปิดแผงขายผักกับน้าชัย จะไปช่วยแม่ขายนะ จะได้มีรายได้เพิ่มกัน
ไม่เอาหรอกแม่ ตอนเนี้ยฉันก็กำลังหางานอยู่ แต่พอฉันได้งาน ฉันก็ต้องไปทำงานที่อื่นอยู่ดีอ่ะ ขายพงขายผักอะไรล่ะ ฉันไม่เอาหรอกแม่
เฮ้ยก็กว่าจะได้งานก็มาช่วยแม่ขายผักก่อนจะได้มีรายได้
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ชอบอ่ะ
แกนี่นะ มันไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะ อาชีพขายผักมันไม่ดีตรงไหน มันเป็นอาชีพที่สุจริต แถมยังได้เงินด้วย ยังช่วยแบ่งเบาแม่ได้อีก นี่ ถ้าไม่ช่วยแม่ตอนนี้แล้วจะไปช่วยแม่ตอนไหน แม่ก็แก่ลงเรื่อยๆนะลูก
โอ๊ยแม่นี่ขี้บ่นจังเลยอ่ะ พอเลย ฉันไม่อยากจะฟังแม่ละ ไปดีกว่าคาน กินข้าวเยอะนะจ๊ะแม่ แม่กินน้ำจ้ะ
ขอบใจมากเลยนะลูกที่ช่วยมาดูแลแม่
แม่ ทำไมแม่พูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ฉันสิ ต้องเป็นคนขอโทษแม่ เพราะฉันน่ะไม่เคยดูแลแม่เลย มัวแต่ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย จนต้องทำให้แม่เป็นแบบนี้ ฉันขอโทษนะจ๊ะแม่
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร แต่แม่ก็ขอบคุณนะที่ตอนนี้หนูมาช่วยดูแลแม่ จำไว้นะลูกไม่มีแม่ที่ไหนหรอกที่เขาโกรธลูกได้นานน่ะ ที่แม่ดุที่แม่ว่าที่แม่บ่นเนี่ย เพราะแม่เป็นห่วง กลัวว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าไม่มีแม่แล้วนะลูกจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ต่อไปนี้หนูจะทำทุกอย่างเพื่อแม่ หนูจะดูแลแม่เองนะจ๊ะ หนูรักแม่นะ
แม่รักหนูลูก